สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและ H young ying นะคะ ห่างหายกันไปนานกับคลิปวิดีโอที่ลงใน YouTube นะคะ เนื่องจากติดภารกิจทำงานหลายอย่างเลยนะคะ อย่างคลิปนี้นะคะ หญิงพาเจ้ามังกี้ของหญิงนะคะ และเพื่อนๆไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือค่ะ ที่จังหวัดนครนายกบ้านหญิงเองนะคะ เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยปิดช่วงโควิดนะคะ เป็นเวลา สาม ปีกว่าๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นวันเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวบนอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเป็นวันแรกค่ะ หญิงก็เลยตั้งใจจะพาเจ้ามังกี้และเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือกันว่ายังสวยยังงดงามยังถ่ายรูปสวยเหมือนเดิมไหมตามหญิงขึ้นไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะ หญิงขับเจ้ามังกี้ของหญิงนะคะ มาจากตัวเมืองนครนายกมาที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกเช่นกันนะคะ ไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตร ทางลาดยางทางดีตลอดเลยนะคะ ก็เดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ ห้วยปรือนี่นะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กค่ะ แต่โดดเด่นเรื่องทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งโอบล้อมด้วยภูเขาเขียวขจีนะคะ แล้วก็รอบๆอ่างเก็บน้ำนะคะ โดยเฉพาะบนสันอ่างเนี่ยเป็นถนนลาดยางทอดยาว อย่างวันนี้ที่หญิงเดินทางมาถึงนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะคะ ทางจะลาดชันนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าปิดไปสามปีนะคะ มีการปรับภูมิทัศน์ต่างๆ สวยงามมากๆเลย อย่างรั้วด้านซ้ายด้านขวานี้นะคะ เมื่อสามปีที่แล้วไม่มีนะคะ เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ก็อาจจะดู เหมือนจะบดบังทัศนียภาพนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแค่เสาปูนเนี่ยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ก็คือจะโล่งๆตากว่านะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูทางจังหวัดว่าจะทำรั้วแบบเมื่อกี้นะคะ ยาวไปถึงสันเขื่อนด้านนู้นไหมนะคะ แต่พูดถึงเอาความคิดเห็นของหญิงเองซึ่งเป็นคนนครนายกแต่กำเนิดนะคะ เสาปูนแบบนี้เฉยๆก็สวยแล้วนะคะ โอกาสที่ใครจะเดินหรือตกลงไปในอ่าง หรือตกลงไปด้านขวามือเนี่ย ไม่มีค่ะ ไม่เคยมีข่าวเลยนะคะ และด้านด้านด้านซ้ายมือนี่ก็คือเพื่อนของเราเองนะคะ น้องเก่งนะคะ ซึ่งมาจอดรอเราอยู่กลางสันอ่างนะคะ เดี๋ยวถ้าไงหญิงพาเพื่อนๆขับนู่นตรงไปสุด แนวชายเขาทางด้านนู้นนะคะ ก็คือสุดถนนตรงสันอ่างตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าฝนก่อนที่หญิงจะเดินทางมาถึงเนี่ยนะคะ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ถนนยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ แต่การที่ฝนตกหรือมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือหน้าฝนเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าภูเขาจะเขียวขจีเลยค่ะ แล้วก็ทางลาดที่ลงไปในอ่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลานสนามหญ้าคือถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยสดชื่นตัดกับสีท้องฟ้าได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือในหน้าฝนนะคะ แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ ในช่วงเย็นๆเนี่ยหรือช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าเลยเนี่ยนะคะ จะมีผู้ที่นิยมในการปั่นจักรยานจำนวนมากเลยนะคะ มาปั่นจักรยานเล่นทั้งปั่นเล่นออกกำลังกายปั่นฝึกซ้อมหรือปั่นกันเป็นหมู่คณะ คือเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะเรื่องด้วยถนนที่อ่าอ่างเก็บน้ำห้วยปรือและรอบๆอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ เป็นถนนลาดยางอย่างดี และก็มีรถวิ่งน้อยมากๆด้วยนะคะ รวมถึงธรรมชาติวิวทิวทัศน์ก็ดีมากๆเลย อย่างตอนนี้นะคะ หญิงก็กลับตัวตรงนี้นะคะ กลับตัวรถตรงนี้เพื่อจะขับไปหาน้องเก่งนะคะ กับเพื่อนๆแล้วก็คุณกรณ์ที่อยู่ตรงกลางสันอ่างนะคะ จากเมื่อกี้นะคะลืมบอกไปว่าเอ่อเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ขึ้นมาเที่ยวที่บนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนี้นะคะนำของกินเครื่องดื่มหรือเอ่อถืออะไรกันมานะคะ ก็ถือกลับไปทิ้งที่บ้าน หรือถ้าไม่ทิ้งที่บ้านนะคะ ตรงบริเวณทางขึ้นและทางลงของสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ย ทางอบตนะคะ มีถังขยะจัดเตรียมไว้ให้อย่างดีมากๆ และสามารถคัดแยกขยะได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ เพื่อที่ว่าธรรมชาติจะได้อยู่กับเราได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อที่ว่าเอ่อเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ปิดปรับปรุงอีกนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคนนครนายกทั่วไปเนี่ยบางทีช่วงเย็นๆเนี่ยก็ชอบมานั่งกันที่นี่นะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะสำหรับการมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนอกจากจะเป็นช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ที่หญิงมาแล้วนะคะ ช่วงเช้าก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆนะคะ อย่าให้เกิน แปดโมงเช้านะคะ เพราะว่าข้างบนสันอ่างไม่มีต้นไม้สูงนะคะ ก็อาจจะร้อนได้เวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณ หกโมงครึ่งจนถึง แปดโมงค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านภูเขานะคะ แล้วก็แสงอาทิตย์เนี่ยจะตกกระทบกับน้ำนะคะ ทำให้เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะคะ สามารถมาปั่นจักรยานมาเดินออกกำลังกายหรือมานั่งเล่นมาถ่ายรูปได้ทั้งปีจริงๆค่ะ เพราะว่าที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนี่นะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ และด้านหน้าหญิงนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านแนวภูเขาทางด้านนู้นเนี่ยยังมีสถานกักกันและดูแลสัตว์ป่าด้วยนะคะ ซึ่งหญิงเคยเข้าไปแล้วเนี่ยมีหมีตัวใหญ่ๆหลายตัวเลยค่ะ มีลิงอีกเป็นร้อยนับร้อยๆคือเยอะเยอะค่ะ เยอะมากๆเลย แล้วก็สัตว์ป่าอย่างอื่นอีกนะคะ เท่าที่หญิงไปนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่แจ้งก็คือยังขาดแคลนเรื่องอาหาร เพราะด้วยปริมาณสัตว์ที่มีจำนวนมากนะคะทำให้อาหารไม่เพียงพอ ถ้ายังไงเดี๋ยวไว้พามาเที่ยวห้วยปรือ อี พี สอง แล้วจะพาเข้าไปดูสัตว์ป่าข้างในกันนะคะ เนี่ยอย่างที่หญิงบอกค่ะ ก็จะมีตอนนี้ก็เริ่มมีเอ่อเพื่อนๆชาวจังหวัดนครนายกนะคะ เริ่มขี่มอไซค์รถยนต์ขับรถเล่นกันขึ้นมาบนสันอ่างนะคะ บางคนก็ขับรถเล่นเฉยๆ บางคนก็เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆมานั่งทานชมวิวกันนะคะ บางส่วนก็ปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายนะคะ บางส่วนก็มีเดินก็มีนะคะ มีวิ่งแบบวิ่งออกกำลังกายจริงจังเลยก็มีนะคะ เพราะที่นี่บรรยากาศดีมากๆจริงๆค่ะ หญิงแนะนำเลย นั่งเล่นไปเล่นมานะคะ เริ่มหิวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวซ้อนท้ายคุณกรณ์ลงไปที่ปากทางก่อนขึ้นมานะคะ ตรงทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะ จะมีร้านค้าของชาวบ้านนะคะ ขายพวกลูกชิ้นทอด หม่าล่า แล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ รวมถึงร้านที่ขายพวกเครื่องดื่มนะคะ แต่อย่างที่บอกขอย้ำเลยนะคะ เอาอะไรขึ้นมา เอากลับลงไปด้วยนะคะ ขยะทุกชิ้นนะคะ เก็บไปทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ มานั่งชมบรรยากาศชิลๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือไปพร้อมๆกับหญิงกันค่ะ จบกันไปกับทริปใกล้บ้านกับการพาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะคะทริปหน้าหญิงจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนใกล้ไกลติดตามหญิงไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามหญิงไปทุกๆคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ